ไอ้
ไอ
คิดว่าจะตีบวกนักเตะติดไหม ฮะคิดว่าจะตีติดหรือเปล่า
ติด
มาตีเลยเดี๋ยวลุงจะให้ตี นี่นะครับโปรจาน สี่บวกหนึ่ง สี่บวกหนึ่งผมจะให้หลานตีให้โอเคติดใช่ไหม ติดหรือเปล่า ติดติดไหม
ติด
มากดเลย เตรียมตัว มาแล้ว กดเลยนะครับ รอเดี๋ยวผมจะหลานกดให้ติดใช่ไหม ตีบวกติดใช่ไหม ติดใช่ไหมบวกห้า บอกว่าติดหรือเปล่า หายติดไหม ดูมันชนกันแล้วมันจะติดได้หรือไม่ เอาดูเอาไงมันจะติดไหม ไอ้บอกมาติดหรือเปล่า ติดไม่ติด
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆติดหรือติดหรือไม่ติดติดดิ
ติด
ติดติดไหม
ติด
มากดเลย เดี๋ยวลุงจะให้กด มา มาเตรียมตัวกดเลยกดเมาส์ คลิกแล้วเอาเลยเอา เอามาเอามือจับตรงนี้เอามือมาจับเอาเอาเอาเร็วเอามือมาจับ เดี๋ยวพอ อย่าเพิ่งกดนะถ้าไอ้ถ้าพี่ถ้าลุงบอกให้กดก็กดเลยนะ หรือกดอะไรก็ได้อ่าอ่ากด กด อ้าวเอาใหม่ไหมเดี๋ยวลุงล่างให้อ่ะอย่าเพิ่งกด อ่ากด เอาเลย โอ้ยเลื่อนแล้วมันเลื่อนแล้วเอาไปเดี๋ยวกันดิอย่า กดธรรมดาพอกดกึกไปเลยเอา มากด หนึ่งสองสามไอ้ เอ้ย เอาไม่โดนคลิกดิ เอาไปเอา เอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันอย่าเลื่อนดิคลิกไปเลย เอากดไปกด กดเฮ้ยโอ้โหจะเลื่อนทำไมล่ะโอ้โหไม่ตรงนาทีเอามา เตรียมตัวเตรียมตัว เอาคลิก คลิกจะหมุนทำไมไม่ต้องหมุนกดไปเลยกดนี่กดกดอันนี้กดนี้เอากดเลย เออไม่ตรงมันไม่ตรงกันดี เอามาเดี๋ยวล่างให้เตรียมตัวกดเลยนะถ้าบอกถ้ากดอยากกดตรงไหนกดไปเลย เอามา กด กดตรงนี้ด้านนี้ เฮ้ยกดตรงนี้นี่นี่กดอันนี้นี่กดตรงนี้นี่กดตรงนี้ตรงนี้มา กดด้านนี้เอามาเดี๋ยวกูลงล่างกัน แป๊บนึง อย่ากดกดกดตรงไหนกดไปเลยเนี่ยกดตรงไหนมาเดี๋ยวกดตรงนี้นะกดตรงนี้ มา เอากดเลยอย่ากดตรงไหนกด กดไปกด โอ้ยจะลากทำไมโอ้ยจะลากทำไมล่ะกดไปเลยจะลากทำไมเนี่ย สงสัยกูจะไม่ตีบอกแล้วโบจานเอา กดกดตรงนี้ กดอย่าลากกด ไป อย่ากดตรงไหนกด กด กดจะลากทำไมล่ะโอ้ย โบจานกูไม่น่ารอดแล้ว เอามาเตรียมตัว กด กดตรงนี้ นี่แหละกดไม่กดไม่ยังไม่ต้องขยับนะ อ่ะ อ่ะอย่ากดตรงไหนกด กด กด เอาเลยอย่ากดตรงไหนกด กดสิกดริมริมดิ ริมริม ริมริมจะไปกดตรงกลางทำไมล่ะกดริมริม กดริมริมดิริมริมกดไปเลย อ้าวสงสัยโกจะโกจะไม่ได้ตีบวกแล้วเนี่ยเอ้า กดสิจะเลื่อนทำไมกด นี่กดตรงนี้นี่กดตรงนี้ กดตรงนี้ กดริมริมดิกดริมริม นี่กดริมนี่กดตรงนี้กดตรงนี้เอ้ากด จะไปกดตรงสีขาวทำไมโอ้ยเอา มาเร็วมากดนี่กดตรงนี้เดี๋ยวลุงจับให้กดดำๆอย่าไปกดขาวกดสีดำเนี่ย กดตรงนี้นี่อย่าไปกดสีขาวตรงกลาง มา อย่าเพิ่ง อย่าสีขาวไม่ต้องกดกดตรงนี้กดริมๆนี้กดตรงนี้กดตรงนี้ อ่ะเอา กดกดสีดำ เอา เอา เอาติดติดติดอ่ะแตก หลานดูหลานมันดูหลานมันยิ้มเยอะไหนบอกว่าติด ติดติดใช่ไหมไหนบอกว่าติด ฮะ ฮะ
ติด
ติดติดบ้าเลยบวกศูนย์เนี่ยฮะ
หืม
อืม